สวัสดีครับผมพบกับคุณหนุ่ยกันนะฮะโอ้โหไม่ได้เจอกันนานมากไม่ได้มีคลิป ถ่ายอะไรกันเลยช่วงนี้นี่คุณหนุ่ยก็เลยจะมาสอนนะครับมาทวนหน่อยวิธีการ เริ่มเล่น เซิร์ฟสเก็ตนะครับวิธีการเริ่มขึ้นเดี๋ยวเราวันนี้ไปเรียนรู้กันเลย แบ้ครับวันนี้เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเริ่มเล่นเซิร์ฟสเก็ตจะอายุเท่าไหร่ก็ได้ อายุเล็กอายุใหญ่ก็ได้นะครับเราก็เล่นได้เหมือนกันอันดับแรกก่อนที่คุณจะขึ้นบนเซิร์ฟสเก็ตเลย คุณต้องรู้ก่อนว่าคุณถนัดซ้ายหรือขวาข้างไหนอะ ข้างไหนเตะที่แรงที่สุดอะข้างนั้นอะถนัด ใช้ข้างนั้นนะครับ อยู่บนพื้นเอาข้างที่ไม่ถนัดอยู่ข้างบนนะครับถนัดขวาซ้ายนำนะ ถ้าถนัดซ้ายขวานำนะถามว่าทำไมล่ะคนอาจจะเล่นผิด ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้ที่ผมบอกว่าคนที่คนคนที่แบบเริ่มเล่นแรกๆอ่ะก็ควรทำอย่างนี้นะเพราะมันสำคัญมาก ถ้าเกิดคุณ ถนัดขวาซ้ายนำ ข้างขวาของคุณจะมีแรงมาก แรงด้วยอะไรครับในการดันในการเบรกนะครับวิธีการดันนะฮะเวลาเบรก เห็นไหมครับมันจะพยุงได้ดีกว่าเห็นไหมครับมันแข็งแรงกว่า แต่ถ้าเกิดเราเอาด้านที่เราถนัดนะครับ นำแบบนี้นะครับ เวลาเบรกข้างนี้เราจะไม่มีแรงนะครับ ไม่มีการประคองได้ดี หรือว่าเด็กบางคนลองสังเกตตัวเองนะครับว่าบางคนเราเอาด้านที่เราถนัดนำนะครับด้านขวาถนัดนำ พอเราจะลงจากสเก็ตเอาท่านี้ลงก่อนตลอดเลย สังเกตใช่ไหม อันตรายมากลองคิดดูนะครับถ้าเกิดคุณอย่างนี้ แล้วคุณเอาเท้านี้ลงก่อนปุ๊บสเก็ตมาแทงขาจึ๊ก เจ็บเลยอดเล่นอีกไม่คุ้มเห็นไหม step แรกนะไปลองทำกันดูนะ แล้วก็หัดขึ้นนะครับ หัดขึ้นให้ไวบิดเท้านะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็เวลาลงก็บิด แบบนี้ นะครับดูนะครับขึ้นปุ๊บ สังเกตนะครับ ตรงกองกวางเขาไว้นะครับ แบบนี้ไม่ได้นะ ไหลแบบนี้ไม่ได้นะครับ ตายนะตายนะอย่างนี้ตายนะเจ็บแน่ๆต้องบิดอย่างนี้นะ นี่แบบนี้ เวลาไหลก็ต้องย่อหน่อยอ่าเวลาจะเบรก บิดเท้าก่อนฟึบแล้วเอาเท้าลงไปค่อยๆเบรกลงแค่นี้เอง ยากไหมไม่ยาก โอเคนะครับไปลองหัดทำกันดูก่อนนะครับให้จนชินให้จนคล่องให้จนแม่น แค่นี้เองง่ายมากๆเลย เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาสอนวิธีการไถ ไถแล้วก็คราฟ กันโอเคไหม พบกันคลิปหน้า เจอกันใหม่กับ Skate Trainer Bye ไปแล้วครับคราฟแล้วอย่าลืมนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปหน้า วิธีการคราฟทำยังไง อย่าลืม ไปไป <laughs>